คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับเดี๋ยวเราสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาไปตามแม่บัวคนฝันแม่นกันเด้อ ครับสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้ยเป็นจังใดกันเนาะหมานกันคักเนาะ
โอ้ คนแซวตึมตึมลูกเอ้ย คนถือกหลายคัก
ของช่องผมจักเป็นจังไดมิตรจีรีอยู่คนถือบ่จังใดเลย
อันบ่เป็นหยังคอยเฮ็ดไปเดี๋ยวก็มีคนเบิ่งเองล่ะลูกคันมันเลขเข้าตลอดนั่นเลขแม่นี่เข้ามา10กว่างวดแล้วเด้
มา ครับเพราะว่ามันช่องใหม่เนาะครับแม่เนาะ
เออแม่นมันช่องใหม่
ครับผม
ลูกหลานอยู่ทางใดนี่ลูก
ปกติแล้วผมอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ
อืม
ช่วงนี้มากทมมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพี่
อ๋อมาเฮ็ดอยู่กทมเนาะโอ้ยคันมันอยู่ใกล้ละมื้อบวงสรวงแม่ว่าสิให้มาถ่ายทำอยู่
อืมแม่อยู่ไสนี่อีหลีเนี่ยบ้านอีหลีเนี่ยจังหวัดเฮาแม่
อยู่น้ำโสมจ้าอยู่น้ำโสมอุดร้
โอ อยู่อุดรน้ำสมผมมันก็บ่ได้ไกลเนาะถ้าอยู่กาฬสินธุ์ก็ไกลอยู่เนาะ
อืมเมื่อวันที่2เพิ่นสิบวงสรวงใหญ่
บ่ อืม พี่แล้วอยู่กทมพี่แล้ว
บ่
แล้วถ้าได้ไปเนาะคักอยู่เนาะใช่ไหมเนาะ
จ้า
อืมเดี๋ยว
อันใดไปกะ
เอาไว้
คักอยู่แล้ว
เออเอาไว้โอกาสหน้าแล้วเนาะ อยากไปอยู่เด้ผมอยากไปอยู่เด้อยากไปสัมผัสอยากไปเอ้ยยังไงกับขาเวียกขางานเนาะเป็นลูกจ้างเขาเจ้าก็ยากอีกจักหน่อยอยู่
เออเออ
ก็
เลขแม่นี่เข้าอยู่ตลอดเข้าอยู่เฮอยู่ตึมตึมตลอดนั่นแหละลูกเอ้ย
เออมา เว้นงวดแรกเนาะงวดผมงวดแรกพอเว้นซะสักท
เออี เออบ่มาเว้นอยู่งวดนึงน่ะให้มาโดนและเด้
เอองวดนั้นงว
ให้มาโดนแล้วเข้ามาตลอดเข้ามาตลอดมาเว้นงวดนี่ล่ะ
ดแรกผมอะ
งวดนึงน่ะ
ผมลงงวดแรก พิษเลย <laughs> เออ
เออ
งวดที่สองก็มาเข้าหก
งวดว่าหันกับเขา
เข้า 26
งวดว่าหันกับเขางวดนี้ก็สิเข้าอีกเนี่ย
สาธุขอให้เข้าเถอะแม่เอ้ยผมก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายไม่ได้ลงทุนดอกผมว่าซื้อยำได้มันบ่ค่อยออกแม่
เออเอาไว้ให้ FC ซื้อ
ผมก็พยายามบอกไว้หั่นละบอกให้ FC ไปซื้อแต่กัดมีโชคมีลาภมีหมานก็ไปเฮ็ดบุญนำอีแม่เพิ่น จะไปเฮ็ดศาลาการประเรียนนั่นนะ
จ้า
ก็ว่า
จ้าจ้าเฮ็ดศาลาสร้างศาลา
แม่นจะได้บุญได้ทานเนาะ
จ้า
คันได้ไปกลับไปกาฬสินธุ์นะผมจะไปหาทางพุ่นล่ะ
จ้า
เพราะมันก็บ่ได้ไกลผมอยู่ทางอำเภอวังสามหมอนี่อยู่ติดกับสามหมอแท้
แล้วการ เออหันละหันละเมื่อวันที่2นี่เพิ่นเปิดให้ลงอัน เปิดดวงนำเพราะว่าปีหนึ่งเพิ่นสิเฮ็ดเที่ยหนึ่ง
อืมเนาะ
ปู่ใหญ่เพิ่นสิลงเพิ่นสิเฮ็ดให้ แต่ปีกายนี่ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดอันนี้เปิดดวงกับปังเบิดทุกคนเด้ล่ะ
เออ ปังทุกคนติ
ได้ดีว่าซั่นเออ
โอ
พวกร้าน้ค้าร้านขายพวกบริษัทหยังเขาสิมาเต็มเลยแหละมื้อวันที่2 บวงสรวง
มาเสียดายเด้เนาะ
อืม
ยากคักยากนำเมียกนำงาน คนใจมักเนาะผมก็เฮ็ดเนี่ยผมก็ เฮ็ดมาโดนล่ะแต่เก่าก็เฮ็ดมาตั้งโดนๆพุ่นแต่มันบ่แม่นช่องพี่มันเป็นช่องจำนองชาแนล แต่ว่าผมพักไปโดนแล้วผมบ่ได้ต่อสารต่อมันก็เลยหายไป
อืม
เอามาเลยมาเป็นช่องใหม่
อืม
แต่ก็
เอาพอเฮ็ดไปเอามาเข้าตะเลขเฮาบัดเนี่ย
หาตัวเลขเราตัวบัดนี้ได้ตัวใดเนาะคุณแม่เฮาแม่
อันฝันแล้วเพิ่นฝันมาเพิ่นก็
อืม
มาบอกตัวเลขเพิ่นบอก61บัดนี้ก็ตีเป็น15 17แล้วก็ ย้านมันตีลังกาก็เอา91ไปนำ4ตัว
อืม
ปกติเพิ่นสิให้เลข3ตัวแต่ว่าคืองวดว่างหันแหละ งวดว่างหันน่ะเพิ่นให้62
อ่า
67เอ้ยบ่แม่น 62 72แล้วก็52แล้วก็ตีลัดเอา92นำนั่นล่ะเพิ่นบอกว่า2ก
สอง แม่นแม่น
เพิ่นบอกเลขสามตัวได้งวดว่างหันเพิ่นบอก2ก บัดเพิ่นสิไปเพิ่นบอกว่า62เด้อเอาเก้าใส่พะนะ
อ่าอู้หูคักคักอีหลี
ออกเก้า สอง อืมยังว่า
จะมีคนถือกอยู่ดอกผู้ใดเบิ่งของขวาของแม่น่ะอยู่ช่องผมก็ดีเพราะว่า มันก็เว้าแล้วเว้าอีกอยู่หั่นล่ะ อืม
อืม เอางวดนี้ก็ได้51
51ติ
เออ61
61
71
71
91
91กลับ
จ้าไปกลับเด้อส่วนมากเลขมันสิออกบน
ไปกลับ ส่วนมากเสีย
แต่ว่าให้กันล่างไว้นำกันล่างไว้
อ๋อส่วนมากมันจะออกบนเนาะแม่ เราก็มากันล่างเอา หายไปใส่แล้วเสียงหายแล้วคุณแม่เอ้ย แม่ได้ยินอยู่บ่ เอา เสียงคุณแม่หายไปซ้ายบ้านนี้ คุณแม่ เอาแม่หายไปใส่ระบาดนี่ คุณแม่หายไปซ้ายคุณแม่ครับคุณแม่ เอา โอ้หลุดไป นะครับเนาะ หลุดเดี๋ยวเอาไม่นะครับคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ แม่หลุดไปนะครับเนาะ <laughs> แม่บัวคนฝันแม่นเนาะก็ปล่อยต่องวดไอ้1 พฤศจิกานะครับปล่อยมาก็51 61 71 91นะครับเนาะ นะก็ให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเด้อนะครับเนาะ นะครับ เนาะก็ของสายคุณแม่ก็หลุดไปนะครับเนาะเดี๋ยวติดต่อใหม่ที่ได้บอนะครับเนาะ นะเป็นจังไดนะครับ มันสิได้อยู่บอนะครับ เป็นจังไดหลุดไปบอคุณแม่ เสียงแม่บ่มีบาดนี่ เสียงคุณแม่หายไปใส่ นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับคุณแม่ก็สายหลุดไปนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่นะครับเนาะ ที่ให้แนวทางนะครับเนาะนะที่ให้แนวทางมานะครับเนาะ นะคุณแม่บัวนะครับคนฝันแม่นนะครับเนาะ นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกคน
สายมันตัดมันสายเขา
บ่เลยตัดไปผม
จ้ามันเลยตัดไป นั่นล่ะเลข
เอา
อะมันเน้นบนเน้นบนกันล่างไว้เพื่อมันลงล่างแต่ว่าส่วนมากมันจะออกบนล่ะ
ครับผม นะครับ เอา
เออไปกลับน้ำเด้อ
เดี๋ ยวผมจะเขียนไปกลับไว้ให้เพื่อนรวดจังบ่ได้ยากนำกลับอีก
จ้าจ้าจ้าโอเคเนาะ
ครับผม อัน3ตัวก็
จ้าจ้าจ้าเอาลงช่องเดี๋ยวสิดันช่องให้เอาโอเคจ้า
3 ตัว ครับผมขอบคุณหลายๆด้วยคุณแม่สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับครับ นะครับคุณแม่ก็เน้นนะครับว่าบนนะครับกันล่างนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเขียน ครับผม
เอาเบอร์โทรแปะให้เขาหน่อย
ครับผมครับผมมีเบอร์อยู่ครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้
จ้าจ้า
ครับผมนะครับ ขอบคุณหลายๆคุณแม่เดี๋ยวผมแปะเบอร์ไว้นำ นะครับก็จะแปะเบอร์ให้คุณแม่ไว้นำเด้อนะครับเนาะอ่ะกลับไปให้เลยนะครับ6 7 1 1 9นี่นะครับเนาะ FC นะครับเนาะ FC ก็จะได้ เดี๋ยวจะลืมนะครับเดี๋ยว FC ลืมนะครับเนาะตัวกลับไม่กลับอีกนะครับ FC นะครับเนาะ ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อกลับด้วยนะครับเนาะ นะครับนะก็3ตัวนะครับที่แม่ส่งมาให้ทางไลน์นะครับเนาะ0 9 1 691นะครับเนาะ371อ่ะนี่แหละ นะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ FC นะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับเนาะ นะครับเบอร์โทรศัพท์ของแม่อยู่ซ้ายเดี๋ยวเอาเบอร์โทรศัพท์ของแม่ไปนั่มนะครับเนาะ FC นะครับเนาะตอนนี้ก็ใช้เวลามาหลายนะครับเนาะ นะเบอร์แม่เด้อนะครับ เบอร์แม่บัวนะครับเนี่ยนะ ครับเบอร์แม่บัวนะครับ 086 225 6140นะครับ6140นะครับ นี่ครับเบอร์ของแม่บัวเด้อนะครับ FC นะครับนะติดต่อสอบถามนะครับเนาะนะผู้ใดมีโชคมีลาภนะครับหรือว่าจะไปร่วมบุญนะครับเนาะสร้างศาลานะครับเนาะสร้างศาลานะครับเนาะกับแม่บัวนะครับเนาะก็ติดต่อได้นะครับวันที่2ก็จะมีวันบวงสรวงใหญ่นะครับบวงสรวงใหญ่นะครับผู้ใดว่างเด้อผู้ใดว่างก็ นะครับไปร่วมพิธีนะครับไปร่วมบุญร่วมงานกันนะครับเนาะนะ ก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับนะมีโชคมีหมานกันทุกคนเด้อนะครับเนาะนะแม่ก็ นะก็ให้มา51 61 71 91นะครับเนาะผมก็กลับให้ด้วยนะครับแอดก็กลับให้เป็น15 16 71อ้าว71คือเก่าอยู่ นะครับ17นะครับ FC นะครับ19นะครับ091ก็691 371นะครับเนาะ ซื้อบนนะครับบนกันล่างเด้อนะครับ FC บนกันล่างนะครับเนาะนะครับก็ขอใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับบนกันล่างนะครับเนาะนะไม่ต้อง นะครับบนกันล่างนะครับ FC นะครับ ก็ให้ ทุกคนทุกท่านนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ นะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับนะแม่บัวนะครับ ก็ปล่อยมาแล้วนะครับต่องวดนะครับเนาะ FC นะครับ นะนี่ครับขีดเส้นสักน้อยให้มันเป็นสีสันนะครับเนาะ นี่ครับเบอร์แม่บัวเด้อนี่เบอร์แม่บัวนะครับ FC นะครับ นี่เบอร์แม่บัวนะครับ ก็ให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะของแม่บัวก็ปล่อยมาแล้วต่องวดนะครับเนาะนะตัวหนังสือจะว่างามปานใดนะครับเนาะก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะก็ขอให้มันเข่านะครับเนาะ นะก็มี51 61 71 91แล้วก็15 16 17แล้วก็19นะครับ091กับ691แล้วก็371นะครับนะเดี๋ยวกลางๆ ใกล้ๆหวยออกนะครับเนาะก็จะมาเน้นย้ำกันอีกนะครับเนาะจะมาเน้นย้ำให้ FC อีกครั้งนะครับเนาะ นะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ1พฤศจิกายน 2563 นี้นะครับเนาะ เลขของแม่บัวคนฝันแม่นก็ปล่อยมาแล้วนะครับเนาะนะก็ให้ FC ไปใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะนะชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะ FC นะครับชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับเนาะ สี่ชุดนี้นะครับเนาะ จัดไปนะครับเนาะ กลับด้วยนะครับ บนล่างเด้อ FC นะ กลับด้วยนะครับ บนล่างนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ